สวัสดีค่ะ วันนี้มีเสื้อสวยๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อสกรีนเต็มตัวเลยค่ะ อันนี้สกรีนเต็มตัวเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานสกรีนเต็มตัว เป็นงานเรืองแสงด้วยนะคะ เป็นสกรีนเรืองแสงเต็มตัวค่ะ ตรง หน้าอกก็จะเป็นตะข่ายลายกะโหลกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตะข่ายลายกะโหลกค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตะข่ายลายกะโหลกนะคะ ตรงนี้ถ้าลูกค้ากลัวโป๊สามารถใส่ เสื้อกล้ามหรือว่าเกาะอกได้เหมือนกันนะคะ รอบอกตัวนี้อยู่ที่ 40 นะคะ ความยาวของเสื้ออยู่ที่ 29 ค่ะ ด้านหลังเสื้อก็จะเป็นงานสกรีนเต็มตัวเลยนะคะ ตรงนี้เป็นสกรีนเรืองแสงเต็มตัวค่ะ ตรงข้างหลังก็จะเป็นโชว์แผ่นหลังเป็นตะข่าย ลายกะโหลกนะคะ ไม่โป๊ค่ะตัวนี้ ลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถสั่งตัดได้ตามไซส์ของลูกค้าเลยนะคะ ทางร้านเรารับตัวแทนจำหน่ายสินค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวทางเราจะมีคลิปใหม่ๆไปให้ชมอยู่เรื่อยๆนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถทักไลน์ทางร้านได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ